มาค่ะมากินกับสาวอยู่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพ้อกับช่องอีสานโคราชหากินจ้า นี่สาวยุ พามากินมาม่าเด้อค่ะยำมาม่าค่ะ สาวยุเฮ็ดเองค่ะ พี่น้อง ก่อนกินสาวยุก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานโคราชหากินนำเด้อจ้า ช่องนี้น้อยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้สาวยุนำค่ะ ค่ะ มาเด้อจ้ามากินยำมาม่ากับสาวอยู่เด้อค่ะค่ะ สาวอยู่ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ สาวอยู่ยำซื่อๆเด้อค่ะบ่ได้ใส่หมูใส่หยังเด้อค่ะ แบบ ธรรมชาติเด้อค่ะ ใส่ พริกสด อืม ค่ะพี่น้อง อืม แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำสาวอยู่เด้อค่ะ ค่ะเส้นกระนุ่มเหนียวนิ่มนี่ค่ะ สาวอยู่ยำเองค่ะ เปรี้ยวหวานเด้อค่ะ เด้อกินกับสาวอยู่เด้อค่ะ อืม เปรี้ยวหวานเลยค่ะแซ่บ สาวอยู่กับว่ามีผักเด้อค่ะ อืม เส้นเหนียวนุ่มเด้อค่ะ อืม มาเด้อกินนำกันเด้อค่ะ ยำมาม่าค่ะ เส้นเหนียวนุ่มนี่เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> อืม สาวอยู่กับยำสามห่อเด้อค่ะ กินกับสาวอยู่เด้อค่ะ ช่องอีสานโคราชหากินเด้อค่ะ ฝากกดติดตามนำเด้อค่ะ อืมน้อง สุดยอด สุดยอด แซ่บค่ะ อืม มาเด้อจ้ะ น้อง เส้นนุ่มเหนียวเด้อค่ะ วายุยำเองเด้อค่ะ เปรี้ยวหวาน อืม เริ่มสิเผ็ดแล้วเด้อพี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาอยู่บ่มีผักเด้อค่ะบ่ได้ปลูกผักไว้ อืมน้อง สุดยอดแล้วค่ะ อายุกินจนสิหมดถ้วยค่ะ แซ่บหลาย อืม <coughs> มันสิหมดถ้วยแล้วพี่น้อง <laughs> มาสามห่อค่ะ อืมแซ่บหลายเด้อค่ะ สาวอยู่ก็กินจนเกือบหมดถ้วยเด้อค่ะ <laughs> เอ้ยช่วงนี้ฝนก็บ่ตกเด้อค่ะ อำเภอขามสะแกแสงแล้งจริงๆค่ะ สาวอยู่ก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อติดตามช่องใหม่เด้อค่ะ ช่องน้อยๆค่ะ ช่องอีสานโคราชหากิน กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อนำเด้อค่ะ เป็นกำลังใจสาวอยู่นำเด้อค่ะ สาวอยู่ก็ขอบคุณค่ะ สาวอยู่ก็ บ่มีหยังเนาะ สาวอยู่ก็ฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ